สวัสดีครับ คุยสบายสบายสไตล์ลุงอาทวันนี้จะพามา ไหว้ศาลนะครับ เจ้าปู่มเหศักดิ์หลักเมืองนะครับ อยู่ที่อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งวันนี้ได้นำอาหารมาถวายท่านด้วยนะครับ จะขอบรรยายเป็นภาษาภูไทยนะครับ ซึ่งจะพาท่านไปชมนะครับ ว่าเจ้าปู่มเหศักดิ์หลักเมือง ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของชาววาริชภูมินะครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เราพามา ไหว้หลวงปู่ นะครับ เพราะว่าได้นำอาหารลาบและกระต้ม มาถวายหลวงปู่ นะครับ หลักพาขึ้นไปเบิ่งเด้อครับ ว่าทางเทิงเขา เจ้าปู่มเหศักดิ์รักเมืองเขาที่เขาเคารพ เพิ่นนั้นเพิ่นประดิษฐานอยู่ที่อำเภอวาริชภูมิครับ นี่ก็ขออนุญาตหลวงปู่เด้อครับเด้อมื้อนี้ถ่ายคลิปนำ ครับ ลูกหลานมาถวาย อาหารครับ วันนี้ นี่นะครับนี่นะครับ คือหลวงปู่มเหศักดิ์รักเมืองของเรานะครับ ที่เราเคารพปกปักรักเอ่อเพื่อเพิ่นปกปักรักษาลูกหลานครับ เนี่ยครับคือหลวงปู่มเหศักดิ์ครับ มาอำเภอวาริชภูมิมีอำเภอมีผู้จักครับต้องมาเคารพเพิ่นครับอยู่นี่ครับ แล้วก็มื้อนี้ก็ได้โอกาสมาก็ได้นำอาหารครับมาถวายเพิ่นครับมื้อนี้ ครับมีลาบมีต้มเนาะ แล้วก็ยาสูบมาถวายเพิ่นนะครับ นี่ก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนภูไทยครับ คนภูไทยอยู่นี้ต้องรู้จักครับเจ้าปู่มเหศักดิ์ครับ นี่ครับก็คือบริเวณนี้คือศาลที่ประดิษฐานรูปปั้นเพิ่นอยู่นี่เนาะ ครับก็เลยพาแนะนำครับ เป็นเพอละมาไว้เพิ่นก็มาเด้อครับเด้อ ครับครับ นี่ครับคือบรรยากาศ รอบๆศาลเพิ่นก็ประมาณนี้ครับเนาะ นั่นก็ ตอนนี้ก็ ได้เวลาก็ฮอดช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเด้อขอให้ทุกคน ที่ได้รับชมรับฟังนำกะ อยู่ดีมีแห้งทุกคนครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าแม่นก็กดแชร์เด้อครับเด้อสวัสดีครับ